โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifter แต่วันนี้เราจะไม่มาเล่นให้ดูนะครับผมวันนี้เราจะพาไปหา 3 สิ่งที่ GM ไม่เคยบอกเราในด่าน 7 ดาวนะครับผมนะ ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าคลิปนี้ผมทำมาเพื่อให้คนที่ยังไม่รู้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่าดราม่าว่า เอ้ย ผมรู้แล้วทำทำไมวะ อะไรอย่างงี้ไม่เอานะ โอเค
อีตอแหล
ที่แรกที่ผมจะพาไปเลยเนี่ย ก็คือเป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยเคยขับผ่าน แต่ว่าไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะ เลย ไปไหน เดี๋ยวเราจะไปดูห้องก่อนครับ อันนี้คือหุ่นยนต์อะไรครับเนี่ย อันนี้คือ อ๋อ แบบหุ่นยนต์เก็บกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างนี้นะ อ๋อ แต่เราไม่สนใจอ่ะ เราจะมาตรงนี้ เอ้ย ประตูปิด เอาเนี่ยทุกคนผมว่ามันน่าจะเข้าได้นะ มันประตูปิดใช่ป่ะ ถ้าเราอยากให้ประตูเปิดเราต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ไปไล่หมาก่อน เฮ้ย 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 อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ขอมาอีกที เฮ้ย เฮ้ย โอ้เกิน โอเค เราต้องมาไล่หมาก่อนตัวนี้อ่ะ ชิว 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 เฮ้ย เหี้ยไม่ไปวะ เฮ้ย ชิว เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ไป ชิว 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 ไปไปไปโอ้ยนี่ไงมันไปแล้วทุกคน มันไปนู่นแล้ว อ๋อ นี่เลย มันไปยืนบนข้างบนนั้นแหละ แปลว่ามันต้องพาเราไปไหนสักที่หนึ่งนะครับ มันมาเปิดประตูให้เรา ผมว่านะ ผมว่ามันน่าจะมาเปิดประตูให้เรา นี่ไง เปิดประตูแล้ว มันมาเปิดประตูให้เราแล้วเห็นไหม โอ้ อย่างเท่ เข้ามาถึงปุ๊บ เราก็จะเห็นรถในอนาคตเลย อันนี้อาจจะเป็นรถคลาส S ก็เป็นได้นะทุกคนนะ นี่มันรถอะไรวะเนี่ย ดูแป๊บ โอ้ นี่มันรถคลาส S นี่วา แล้วเนี่ยรถอะไรเนี่ย ดูเหมือนตอนนี้เขากำลังผลิตอยู่นะครับผมนะ พวกนี้ต้องเป็นรถแรแน่ๆเลยแบบว่าไม่งั้นไม่มีมาโชว์ในตู้ มีมอไซค์ด้วย โคตรสวยอะ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมเนี่ยห้องเนี้ย เอ้ย มีอะไรอีกเปล่า ไม่น่ามีแล้วนะครับผมนะ ห้องนี้มีแค่นี้เหรอ ให้ผมเข้ามาถ่ายรูปแค่นี้เหรอ
อีตอแหล
เราไปที่2กันดีกว่า ว้าบ ไป เราขับไปที่2กัน เฮ้ย ไอเพื่อนกระเป๋าตกเก็บหน่อย อ๋อ มันกระเป๋าตกครับ ไอ้นี่มันเป็นพนักงานแบบว่า ไอ้ผมมาเอากระเป๋าไปเก็บแล้ว นี่โยนลงไปเลย โยนลงไปแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวของพังนะเฮ้ย ไป เราไปกันดีกว่า ส่วนใครที่แบบอยากดูไลฟ์วิ่งเดี๋ยวรอท้ายคลิปนะผมไลฟ์วิ่งมีอยู่นะครับ ตรงนี้มีอะไรปะเนี่ย โอ้ย รถอวกาศว่ะทุกคน ด่านนี้มันจะมี Easter egg อยู่ประมาณ3ด่าน เอ้ย3ที่ ตรงนี้ก็กระโดด นี่ โอ้โห อย่างเท่ ขับยังไงวะเนี่ย ใครที่แบบ ถ้าพูดถึงด่าน7ดาวนี่ใครๆก็คงจะเบะปากนะครับ เบะปากมองบน ไม่อยากจะเล่นนะครับผม เพราะว่ามันยาก แต่ด่านนี้บอกตรงเป็นด่านที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ ในเกมนี้ผมชอบ7ดาวที่สุดแล้วนะทุกคนนะ หลายคนชอบถามว่า เอ้ย พี่ชอบด่านอะไรมากที่สุด ผมชอบ7ดาวนะครับ อ๋อ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึง Easter egg ใกล้จะถึง Easter egg อันที่2แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาอัน basic ก่อนเลยนะ อัน basic ก่อนเลย ว้าว เอ้า เฮีย ไม่เข้าวะ นี่ไง นี่ไง เข้ามาทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไอ้โอ้มันเป็น Easter egg อันที่2อะทุกคน ผมมัน basic กับมันไม่มีอะไรเลยเห็นไหมเนี่ย มันเป็นแบบว่าห้องโง่ๆ แต่ว่ามันเป็นห้องที่แบบว่า ไม่มีใครเข้ามาได้อะนะ มีคนเทพแบบผมอะที่เข้ามาได้นะคนเดียว ส่วนใครที่แบบว่าเข้าได้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วว่าเข้าได้หรือเปล่า แต่ผมบอกเลยนะ ไม่ใช่ใครก็เข้าได้นะเว้ย คือมันต้องระดับปรมาจารย์เข้าใจปะถึงจะเข้าได้ เพราะฉะนั้นใครเข้าได้คอมเมนต์บอกผมหน่อยดิ มันยากนะเว้ย ไม่ใช่เข้าง่ายๆนะเว้ยตรงเนี้ย ถ้าเองเข้าไม่ถูกจุดอะเองก็จะเข้าไม่ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่า ไฮไลท์เนี่ย ผมบอกเลยว่า ไฮไลท์ที่ต่อไปที่ผมจะพาไปดูเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่สังเกตนะ ต่อให้สังเกตแม่งก็ไม่เห็นหรอกนะ เนี่ยถ้าเราขับมาใครจะไปเห็นนะ เนี่ยทุกคนเห็น Easter egg ยัง เห็นยัง เห็นยัง ยัง ใครจะไปเห็นไอ้เหี้ย ถ้าไม่สังเกตไม่มีทางเห็นแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะไปกันเลยนะครับโอ้ อ้าว งง งง มาไงงง งงดิ กูก็งงเหมือนกันมาได้ไงเนี่ย โอ้โห อันนี้คือถ้าเกิดเราขับตกเอาวะ อุ้ย โลกว่ะ ดูโลกกันดีกว่า โอ้ นี่ไงโลกที่เราอยู่ทุกคน นี่ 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 เฮ้ย ล่วง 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 ควย ถอยก่อน เฮ้ย ล่วงได้ไงวะ ไป อ้า ไอ้เหี้ยล่วงอีกแล้ว นี่ ไม่ต้องในโตก็เข้าได้ นี่โลกของเรานะทุกคนนะ โลกของเรายังเป็นสีฟ้าอยู่เลยนะเมื่อก่อนนะ ตอนนี้น่าจะเป็นสีแดงละ โห ดูทางเข้าดิ สวยงาม อร่ามแต้แลตะลึง แล้วเราเข้ามาปุ๊บ ดู โอ้ย เราเห็นอะไรข้างบนนั่นน่ะ เห็นปะ เห็นปะ เฮ้ย มันมีดีเจป่ะ บาร์เทนเนอร์ แล้วก็เข้ามาอย่างนี้ อุ้ย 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 อะไรเนี่ย โอ้ย ผีปะเนี่ย โอ้ย ขอแอบดูก่อนแล้วกัน โว้ว ว้าว ผู้สาวขาเลาะ โอ้ มายืนเต้นเต่างอยอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคอ๋อนั่นแน่อ๋อเซิงเซิงไอ้สัตว์เซิงจ้าจ้าจ้ามึงออกกำลังกายเหรอไอ้สัตว์ นี่นะครับผมเป็น Easter egg อีกที่หนึ่งนะเป็นที่สุดท้ายนะครับ ก็บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยคือแบบ มันเป็นจุดที่แบบว่าออกนอก พื้นที่ไปแล้วนะทุกคนนะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่ rare ที่สุดแล้วจะมีบาร์เทนเนอร์นะครับ บาร์เทนเนอร์ แล้วก็นี่ครับผมดีเจครับเอ้ยไม่ใช่ดีเจอันนี้นี่บาร์เทนเนอร์ ข้างบนนู่นเปล่าดีเจน่าจะข้างบนนู่นนะดีเจ อ้าวมองไม่เห็นอ๋อนั่นไงอ๋อนั่นก็บาร์เทนเนอร์เหมือนกันจะมีหลายชั้นเพื่ออะไรกูไม่เข้าใจ มีคนเดียวก็พอแล้วใช่อ๋อใช่ใช่พยักหน้าใช่โอเค เอาไวน์แก้วหนึ่งครับผม เฮ้ยเกมนี้มันน่าจะลงจากรถได้เนาะทุกคนเนาะน่าจะลงไปเดินลงไปอะไรอย่างนี้ได้เนาะช่อ พลังขึ้นเต่าปุ๊บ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 ช่อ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 ชิงช่อช่อช่อมามามา อะไรเนี่ยโอ้ย โอเคทุกคนวันนี้ Easter egg ของเราก็จะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไลฟ์วิ่งให้ดูแล้วกันนะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์วิ่งสุดมหาโหดกันเลยดีกว่าไปครับ
อีตอแหล
โอเคครับเรามาอยู่ในด่าน Space Station นะผมออกตัวมาสไลด์ drift แล้วก็ over drift มา WCWW โดดทีนึงแล้วก็เลี้ยง boost ไปครับผมปั๊บแล้วก็ over drift CWW ครับ กด ECU ไปเก็บจังเก็บเอ็นแทงนิดนึงสไลด์แล้วก็ ปล่อยในโตเพียวแล้ว quick turn ครับ over drift ครับตรงนี้โอ้โหให้มันกระเด้งด้วยนะถึงจะเฟี้ยวนะถ้าไม่กระเด้งมันจะไม่เฟี้ยวนะครับผมนะ ตรงนี้ก็ใส่มั่วเลยครับใส่มั่วเลยครับผมบอกตรงตรงนี้ก็มั่วครับมั่วครับ ทั้ง map มั่วหมดเลยครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยCW ชนอีก เอาไม่เหยียบดาวอีกโอ้ยอะไรครับเนี่ยจาน โอ้โห นี่กระแทกมาหนึ่งทีแล้วก็ CW ครับผมสไลด์นิดนึงครับเพราะไม่สไลด์มันจะกระโดดเลยนะเมื่อกี้นะ ตรงนี้ก็เอ้ากดผิดครับไปกด CWW เฉย อะไรครับเนี่ยลายมั่วแล้วจาน เอาอะไรมั่วมาเปล่ากด CWW มาครับผมออน ชนแม่งเลยครับผมกด WCWW ครับผมเป็นการ bump boost ของหน้า over ดีครับ ปึ๊บ ถ้าติดซูเปอร์จะดีมากเลยนะครับผมเมื่อกี้นะแล้วก็เลี้ยง boost กด CW ไปครับข้างหน้าจะล่วงหรือเปล่าโอ้ย โอ้ หน้ารถนี่ลงไปแล้วนะครับผมนะแต่ตัวรถยังอยู่ ตรงนี้ก็เลี้ยง boost ครับปั้งแล้วก็ CW ครับอ๋อสไลด์นิดนึงครับ ก็สไลด์อีกครับแล้วก็ปล่อยในตัวเพียวๆเลยครับผม quick turn แล้วก็ CWW ครับผมตรงนี้ที่ถ้าไม่ชนนี่จะดีมากเวลาจะดีมากเลยครับผมแต่มันติดนิดเดียวตรงที่มันชนนะครับผม ปั้งปั้งเลี้ยง boost ดีๆนะครับผมเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว <laughs> แค่นี้แหละโอเคก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วเป็นแบบ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปมากเลยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย